ฝันเห็นว่าอาเจียน คุณมีดวงที่จะได้เดินทางไกลในเร็วๆนี้ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝัน เลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าอาเจียน หรือฝันเห็นอาเจียน คุณมีดวงที่จะได้เดินทางไกลในเร็วๆนี้ คุณจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนสนิท จากญาติหรือจากคนที่คุณคุ้นเคย ช่วงนี้ให้ระวังตัว จะถูกคนชั้นสูงรังแก คำทำนายด้านความรัก คนโสด ช่วงนี้ใครๆก็อยากเข้ามาพูดคุยกับคุณจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวแหละ และจะมีคนอายุมากกว่ามาชอบคุณ ดูแล้วคุณก็มีคนที่ชอบอยู่ในใจแล้วด้วย คนมีคู่ให้ระวังมือที่สามหรือเพศตรงข้ามเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณ เขาจะทำตัวใกล้ชิดสนิทสนม ขอให้คุณหนักแน่นกับคนรักของคุณ เข้าไว้อย่าให้ใครเข้ามาแทรกได้ คำทำนายด้านการงานการเงิน ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเสียเงินเสียทองกับการช่วยเหลือคนอื่น หรือคนอื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือ แต่คุณก็ต้องพิจารณาให้ดีๆ ว่าควรจะช่วยเหลือหรือไม่ หากไม่มั่นใจควรขอคำปรึกษาคนรอบข้าง ช่วงนี้มีคนต้องการตัวคุณให้ไปร่วมทำงานด้วย แต่คงต้องรอเวลาก่อน ช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการโยกย้าย การงานยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย อย่างที่วางไว้ต้องเอาใจใส่อดทนให้มากๆ เลขนำโชค หนึ่ง สี่ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด แปด เพื่อนๆเคยฝันว่าอาเจียนหรือเปล่าคะ เคยฝันแบบไหนลักษณะอย่างไร มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูคลิปอื่นๆของช่อง สามารถกดไปที่คลิกด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ